Attitude มีแนวคิดอะไรใน่ในรามที่ดีครับ
ใช ใช่
กินเหล้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกแต่พอเราเมาปุ๊บอะกลายเป็นยิ่งคิดถึงยิ่งร้องไห้ยิ่งระบายมันออกมา
อ๋อ
เออ ฟังยังไงกูก็คิดถึงแต่ตอนไฮ Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับบอกอีกแล้วค่ะ ใน recap เพลง To the Future
Back to the Future บางซื่อ
บางซื่ออิเล็กทรอนิกส์
บางซื่อ Electric ครับ feat กับ
เอ่ออิเล็ก
Hawk Hacker นะครับผม
บางซื่ออิเล็กทริกนี่คือเขาอยู่บางซื่อกันใช่ปะ
คงงั้นมั้งไม่รู้
ของเราถ้าสมมติเราจะตั้งพระรามเก้าอิเล็กทริก
เหมือนร้านขายไฟฟ้าเหมือนร้านขายเครื่องขายไฟฟ้า
เมื่อ เออคนอื่นเขาตั้งดีๆทำไมเราตั้งแบบอย่างเงี้ย Back to your future คืออดีตนี่คืออะไรนะ
พาร์ท
ก็คือย้อนกลับไปอนาคต ซึ่งตอนที่บุมดูไอ้ Back to the Future อะคือบุมงงไปหมดเลยนะเว้ยย้อนอดีตไปสักพักกลับอนาคตอะไรวะ คืองงมาก แล้วพอ Back to the Future คือย้อนกลับไปอนาคตถูกไหม ความหมายคือถ้าความหมายของเธอคือ
ก็คือแปลว่าเราต้องมาจากอนาคตเนี่ยเราก็เลยย้อนกลับไปอนาคตเราเป็นคนจากอนาคต
ย้อนไปนะ อ่าใช่ใช่ไหมอืม
เราก็เลยกลับไปที่อนาคตเออ
อ่ะ เอ็ม วี ก่อน เอ็ม วี นะคะ ก็คือเป็นแบบแนวความฝันนะเธอ เราเคยฝันแบบนี้เว้ยบูมเป็นคนฝันไม่รู้เรื่อง อันนี้ต้องพูดเลยบูมเป็นคนฝันไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่แค่ฝันครับ ไม่ใช่แค่ฝันจริงๆ
ทำไมต้องพูดแบบนี้ล่ะ แล้วภาพ เอ็ม วี เนี่ยเป็นเหมือนความฝันบูมเลยเธอ อะไรก็ไม่รู้ปีศาจจากไหนก็ไม่รู้เคยฝันว่าอยู่ดีจมน้ำแล้วก็กำลังตะเกียกตะกายสัตว์ประหลาดจากโลกไหนไม่รู้วิ่งมาหาเราวิ่งมาแล้วอีกนิดนึงคือล้างน้ำขึ้นมาเป็นแบบเลเซอร์อุลตร้าแมนอะไรก็ไม่รู้เธอต้องเล่าไปตอนนั้นนะ
นั่นแหละเธอเลย ในหัวเธอเป็นแบบนั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะคือสเปะสปะเละเทะมั่วซั่วไปหมด
โอ้ย
บูมถึงพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับผม รู้ไหมว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ย ผมจะต้องตัดถี่เยอะมากเพราะว่าบูมพูดไม่รู้เรื่อง
บูมตัด ไม่ นั่นน่ะคือมันมีความรู้สึกว่าแบบ เอ็ม วี มันคือความฝันจริงๆเว้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่ามูฟไปทางโน้นมูฟไปทางนี้อ่ะ มันคือความฝันจริงๆอ่ะ แบบนี้คือความฝันของเราเลยอ่ะ คนอื่นอาจจะไม่เป็นนะ
อืม
แต่เราเป็น
จะบอกว่าเราอะฟังแล้วเราชอบนะเว้ยแต่เราจับใจความไม่ได้เลย
ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร
โดยเฉพาะช่วงเวิร์กของสันติคือเขาเร็วอ่ะมันเร็วจับใจความไม่ค่อยได้อะว่ามันหมายถึงอะไรจริงๆแล้วอะนะแต่ว่าชอบความรู้สึกที่ได้มาเหมือนกันดนตรี
ใช่เขาเร็ว อ่า ใช่ ใช่ เริ่มมานี่ไม่ใช่ฮุกนะคะ เป็น verse เลย ฉันอยู่คนเดียวบนถนนเปลี่ยว ไม่ลู่ลมเดินแหวกฝูงชนผู้คนอะไรตอนนี้ในใจไม่กลมเกลียว โอ้โห
ยาวมาก
เฮ้ย แล้วนี่คือมันเป็นเป็นท่อนที่เขา rap เร็วๆเลยเนาะ ตอนเริ่มต้นอะ
อืม
รถแทบจะเฉี่ยวชนสติเหมือนโคมที่ปล่อยให้ลอยสุด เวลาเหมือนแทบจะหยุดคอยรู้ตัวอีกทีก็ตอนบัวลอยบูด นี่คือสิ่งที่หว่องพูดว่าสันติเป็นผู้หญิงที่ rap แล้วแบบดีอะแล้วเก่งมาก แล้วดูเธออะฉันอยู่คนเดียวบนถนนเปลี่ยว ไม่กลม
ไม่ลู่ลมเดินแหวกฝูงชนผู้คนอะไรตอนนี้ในใจไม่กลมเกลียวเหมือนว่าฉันเดินอยู่คนเดียวบนถนนเปลี่ยวไม่ลู่ลมเขาไม่ไปตามลมอ่ะเออเขาเดินสวนกระแส
อืมอืมอืม เดินแหวกฝูงชนเข้าไป
แต่ว่า มันย้อนแย้งตรงที่ว่า <laughs> อยู่บนถนนเปี่ยวแต่ว่าเดินแหวกฝูงคน
ในใจ ก็เป็นความฝันไงเธอ
อ๋อโอเคตอนแรกอยู่บนเปลี่ยวๆเดินเดินไปเจอฝูงคนเออเออเออ
ความฝันที่ อ่าใช่อยู่ดีภาพถูกต้องเฮ้ยเราเข้าใจเราเข้าใจเพราะเราฝันแบบนี้บ่อย
หรืออะ หรืออาจจะแบบว่าเดินอยู่บนถนนเปลี่ยวเนี่ยคือในใจเขาเปล่าเปลี่ยวอย่างเงี้ยป่ะ
งี้เปล่าครับ
แต่ว่าตัวจริงๆคือเดินแหวกฝูงคนที่ดูไม่กลมเกลียว
อืมคือในใจตอนนี้ไม่คิดอะไรอย่างงี้ป่ะคือในใจตอนนี้คือมันมึนมันอึนไปหมดอย่างงี้เปล่ารถแทบจะเฉี่ยวชนสติเหมือนโคมที่ปล่อยก็คือไม่มีสติแล้วเหมือนโคมที่แบบลอยลอยไปไหนไม่รู้อะไรอย่างงี้เวลาเหมือนแทบจะหยุดคอยรู้ตัวอีกทีก็คือบัวลอยบูดก็คือมันเสียเวลาไปนานมากจนบัวลอยบูด
อืม อืม สติล่องลอยไปไหนไม่รู้จนแบบบัวลอยแม่งบูดไปละ
อ่ากะทิบัวลอยมันเลยบูด
จริงๆฟังแค่สี่บาร์แรกกันเนี่ยรู้สึกเหมือนอะไรรู้วะรู้สึกเหมือนตอนไฮอ่ะ <laughs> สิ่งที่เขาพูดอยู่อ่ะคือมันอะไรไม่รู้มันอะไรไม่รู้แบบรู้ตัวอีกทีเอาบัวลอยกูบูดแล้ว
เธอ อ่า
เราผ่านเวลาได้รวดเร็วมากเหมือนเราผ่านนานมากอะไรอย่างเงี้ย
ขำว่องวะ
คิดถึงตอนไฮ
รอยจูบรอยสูบอะไรที่มันทำให้รูปทรงนั้นผิดแปลก
นี่ไงรอยจูบรอยสูบ
เธอคำเขาอะเป็นคำไทยแต่เราต้องมานั่งแปลคำเขาโคตรลึกอะ
ใช่ว่าเขาหมายถึงอะไรอะ
รอย อืมรอยจูบรอยสูบอะไรที่มันทำให้รูปทรงนั้นผิดแปลกคือรอยดูดแล้วรูปทรงมันก็เลยแปลกเงี้ยหรอหรืออะไร
มันทำให้ภาพที่เราเห็นมันผิดแปลกอะไร
อ๋อนี่ไงปกติตอนสิบเจ็ดปัจจุบันอยู่มิติที่สิบแปด
คือข้ามมิติมาแล้ว
ไปมิติที่สิบแปดแล้วนะคะงงมากแม่แหวกหมอกที่ปกคลุมหลุดออกจากแบบกรอบของกาลเวลา
อุ้ยเดี๋ยวแม่งต้องฟังเพลงนี้ใหม่อีกรอบว่ะ
จริง
ตอนที่ฟิลเนี้ย
แหวกหมอกที่ปกคลุมออกจากแบบกรอบของกาลเวลาก็คือแหวกออกไปแล้วกูจะต้องออกแบบออกกรอบของกาลเวลาไป
เข้าไปอยู่ในโลกของกูแล้วอะ
แล้วฉันจะย้อนแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันจะกลับมา
ฟังยังไงกูก็คิดถึงแต่ตอนไฮ Slow motion ให้เหมือนกับฉากตอนหนึ่งของหนังไซไฟ Just hold on I'm going back to the future Slow motion ฉากในหนังไซไฟที่มันแบบเฟี้ยวๆฉากสู้กันหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีช็อตเท่ๆที่แบบ slow motion อะไรเงี้ย
มันชื่อมันชื่อเรื่องหนังอะไรนะ The Matrix
เอออะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นเออ
เออ Come back to the future ทำไฟนั่งตาลาย Let make me high
อืม
Let make me high เป็นไงล่ะ Hey come back come back to the future นั่งยานไปเมื่อวานตอนไม่มีฉันไม่มีเธอ นี่น่าจะแบบแนวอกหักอะแล้วรู้สึกว่ากูต้องแบบหลุดออกจากตรงนี้ได้กูก็เลยเลือกที่จะหายอย่างเงี้ย
คือจริง ถ้าเขาพูดถึงความรู้สึกตอนไฮจริงๆนะเว้ยคือเขาแบบโคตรเก่งอะคือเราอ่านแค่สี่บา <laughs> เรารู้สึกแบบนั้นแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกตอนไฮไง
เขาอาจจะแบบเครียดนี่ไง คือแบบไม่มีเธอไม่มีฉันรู้สึกเศร้าใจอกหักความรู้สึกมันก็เลยดึงแบบนั้นมันมึนมันอึนมันตึงไปหมดอย่างงี้ แต่ถ้าเธอความคิดของเธอก็จะเป็นแบบนั้น
อืม มันคือความรู้สึกตอนเมาอะเมาเหล้าเมารักเมาอะไรสักอย่างเมารักเนี่ยมันก็ได้ความรู้สึกไม่รู้เรื่องสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เออ อ่าอ่า ตอนอกหักไงเออ และย้อนกลับไปวันพรุ่งนี้นาฬิกาที่มีก็พังไปหมดแล้ว แค่ย้อนความรู้สึกให้ดีกว่านี้ อืม I'm going to back to the future
อยากย้อนไปพรุ่งนี้มันก็คือเหมือนอยากไปพรุ่งนี้คืออยากจะผ่านวันนี้ไปให้เร็วๆวะนาฬิกากูพังไปหมดแล้วคือไม่รู้ว่าอันไหนอดีตอันไหนอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืม แค่ย้อนความรู้สึกให้ดีกว่านี้
แค่ย้อนความรู้สึกให้ดีกว่านี้คือถ้าย้อนไปอดีตมันคือการย้อนกลับไปให้ถึงกับกับตอนรู้สึกความรู้สึกดีๆตอนในอดีตแต่ย้อนกลับไปในอนาคตอ่ะเหมือนกูไม่จมปักอยู่กับอดีตอ่ะกูไปอนาคตเพื่อให้กูรู้สึกดีขึ้นผ่านเวลาช่วงเวลานี้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แก้ไขเหรอ รู้สึกดีกว่านี้ อ๋อ โหลึกล้ำเหลือขนานับ
กูลึกอลัมเองจริงๆเขา
เบอร์สองนะคะมันไร้สัญญาณตอบกลับใครชวนออกต่างบอกปัดก็คือไม่อยากออกไปทำอะไรละเออข้างนอกทำเอาเมาหมัดเลยจับเจ้าทั้งวันเอาแต่นอนนอนอะไรเงี้ย
อืม ชอบตอนนี้บอกว่าไร้สัญญาณตอบกลับใครชวนบอกปัดบอกปัดตอบกลับตื่นแค่ตอนมีเสียงหมาเห่าหมากัดเพราะบรรยากาศของความฝันดูจริงชัดชนิดอาการแบบสาหัสโอ้
อืม ค่ะ โอ้ถามจริงใช้อะไรแต่งคำ <laughs> คำเหมือนไม่ได้ยากอะแต่แบบเราแบบ
แต่เวลาเขา rap เนี่ยเขาเขาแต่งในหนึ่งบาร์มันยาวมากเออแล้วเขาต้องยัดคำเข้าไปเหมือนเขาต้องรัวเพื่อให้มันลงจังหวะห้องหนึ่งอ่ะเพราะงั้นในหนึ่งบาร์เขาเลยมีโหเยอะมาก
ยากมากอะ ใช่ ใช่แล้วแบบอาการแบบสาหัสอะไรอย่างเงี้ยและเป็นแบบนี้ซะทุกทีหยิบความทรงจำเข้ามาคลุกคลีอ่ะชอบในความเมามันเข้าทุบตีฉันแพ้ความจริงเหมือนมันเป็นบรูซลี
สัมผัสข้างในบาร์สัมผัสข้างนอกทุกทีคุกคลีทุบตีบูตลี
อืม อืม
คือตรงกลางด้วยชอบให้ความเมามันทุบตีชอบคำนี้นะเหมือนแบบว่าเวลาเราเศร้าหรือเรารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ไปกินเหล้ากันใช่ไหมพอไปกินเหล้าแม่งก็คือการเหมือนมันไม่ดีอ่ะกับเราอ่ะกินเหล้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกแต่พอเราเมาปุ๊บอ่ะกลายเป็นยิ่งคิดถึงยิ่งร้องไห้ยิ่งระบายมันออกมา
ใช่ อ๋อ
เหมือนก็เอาความเมาเข้ามาทุบตีเราอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืมอืม เราไม่เคยเมาไงแต่คนที่เมาจะรู้ไง <laughs> แล้วก็
ฉันแพ้ความจริงเหมือนมันเป็นบูตลีก็คือความจริงมันแบบมันเก่งมากความจริงมันมันเตะต่อยเราเก่งมากอะเราสู้มันไม่ได้มันคือบูตลีบูตลีคือแบบรู้จักใช่ไหม
อืม อืมสติแม่งฟรีฟอร์มบ้าคลั่งไม่ประนีประนอมอืมฟรี
ไร้ logic อยู่อีกมิติชีวิตโรแมนติกได้แบบซีนละครคือโหโคตรโหดอะเขียน rhyme ได้แบบ
ปวดหัวเลยอะซันเต้
คือไม่ใช่แค่คำสัมผัสแล้วก็สัดส่วนแล้วเนี่ยมันมันมีความหมายที่ลึกอะ
ฟรีฟอร์มประนีประนอม
สติแม่ง free form คือแบบสติกูมันไร้รูปร่างไปแล้วบ้าคลั่งไม่ประนีประนอมคือแม่งแบบเละเทะไปหมดไม่แบบไม่ประนีประนอมกูเลย
อืม ไร้ logic คือไม่มีเหตุผลอืม
ไม่มีเหตุผลไม่มีหลักการไม่มีเหตุผลแล้วกลายหลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งไปแล้วชีวิตโรแมนติกได้แบบซีนละคร
คือเหมือนชีวิตมันไม่โรแมนติกแล้วอะ
คือ รามเขามันความฝันจริงอ่ะคือมันแบบมันไปนู่นมานี่เปรียบเทียบนู่นเปรียบเทียบนี่มันแบบไอ้นี่ไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ความฝัน แฟนตาซีเหมือนอยู่ในจินตนาการลอยสูงราวประภาคารไม่ต้องตามพยาบาล
โอ้โหคำ
จินตนาการจริงลอยสูงลิ่วเหมือนอยู่ในประภาคารดำดิ่งขึ้นสูงดำดิ่งขึ้นสูงไม่ต้องตามพยาบาลนะกูไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเป็นความฝันคืนนี้เท่านั้นดำดิ่งลึกใจเซไปเซมาคุณอาจจะเห็นว่าเมาไม้ฉันแค่หายไปในกาลเวลา
อืม โอ้โหเฟี้ยวว่ะ
อ๋อถ้าสมมติเรามองเธอว่าเธอเมาเฮ้ยมึงแค่เมาแต่ที่จริงหว่องหลุดไปอยู่ในมิติที่สิบแปด
ใช่ใช่
เฮ้ย
อะไรแบบนั้นเธอ
ก็เพียงแค่ย้อนกลับไปหลับตาเพื่อไปต่อก็คือกลับไปฝันต่อได้โปรดอย่าค้อนถ้าไม่ไปตามที่นายบอกก็คือถ้าแบบความฝันเรา
อืมถ้ากูไม่ได้ทำตามที่มึงบอกไม่ต้องมามองค้อนกู
อ่า อืมชีวิตเหมือนเกมบอยฉันเล่นจนไฟอ่อน
เกมบอยเกมบอย
เกมบอยเกมบอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนเด็กๆโคตรอยากได้อะ
ฉันเล่นจนไฟอ่อนก็ไม่ต้องรอให้ตายสิไปก่อนไปก่อน
จะบอกว่าตอนเด็กๆเราไม่มีเกมบอยเล่นนะเว้ย
จริงเหรอเราก็ไม่เล่นแต่ว่าเราแบบเล่นบ้านเพื่อน
อืมเราต้องไป ต้องไปขอเพื่อนเล่นตลอดเลย
อุ้ยน่าสงสาร
ที่บ้านไม่ได้จนนะแต่ที่บ้านงก
เรื่องจริงอุ้ยแม่รู้นะแม่ดูอยู่นะ
เธอแหละ
มาม่าขาว่องบอกว่าแม่งกมาม่างก
เมื่อกี้ใครบอกว่าเรื่องจริง
เธอเธอ
เธอพูด
เธอ ต่อไปค่ะของพี่ฮอกบางทีฉันนั้นไม่เคยจะสนใจว่าใครจะกลับมาใครจะผ่านไปคนไหนจะหมดใจหรือใครจะหมดลมอะไรที่เสียไปอยากเยียวยาต้องอดทน
คือเอาจริงนะพอมาท่อนพี่ฮอกปุ๊บอะไฮเสร็จแล้วอะไฮเสร็จแล้วคือหลายคนที่เคยไฮเนี่ยน่าจะรู้ว่าเวลามันมันออกมาได้อะปุ๊บมันก็หลุดออกมาภาพมันเปลี่ยนสี <laughs> เออกลายเป็นภาพปกติอะไรเงี้ย
อืมไม่พี่ฮอกคือแบบว่ากลับมาดึงความฝันเราให้อยู่ความจริง
เออกลับมา ใช่ Yes.
อ่าก็คือแบบไม่เคยสนใจว่าใครจะกลับมาผ่านไปใครไหนจะหมดใจจะหมดลมไม่สนอะไรที่เสียไปอยากเยียวยาก็คือต้องอดทนความอดทนเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกสิ่งนี้ป่ะมันก็จริงนะ
แต่จริงๆสำหรับเราต้องแซลมอน เกี่ยววะ
ไม่เกี่ยวบางเพลงก็ฟังไม่ทันต้องกดย้อนกลับไปกดไปกดมากลับไปกลับมาอยู่หลายครั้งจะได้ร้องตามให้ทันอันนี้เรื่องจริง
ใช่
จะบอกว่าเข้ากับพวกการ reaction ของพวกเราเลยนะเพราะว่าการที่เราทำแบบเนี้ยเราต้องเข้าถึงถูกปะแล้วเราต้องแบบฟังบ่อยๆเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราจะพูดอะไรอย่างนี้ออกมาได้ในเพลงเพลงนั้นฟังแล้วรู้สึกยังไงเราต้องแบบหาเนื้อเพลงกลับไปกลับมาตรงนี้เขาร้องยังไงพูดยังไงนะอะไรอย่างนี้แต่มันเรื่องจริงนะไม่ว่าเพลงอะไรก็ตามเพลงไหนที่เราชอบบูมเป็นเหมือนกันเพลงที่บูมชอบบูมจะฟังซ้ำอยู่อย่างนั้นนะย้อนกลับมาย้อนกลับมาย้อนกลับมาแล้วให้ฟังให้ได้ว่ามันร้องว่าอะไร
แล้วค่อยมา recap
อยากจะย้อนหรืออยากจะอยู่ที่เดิมจะกลับไปแก้ไขหรือเลือกที่จะเฉยเมยคิดดูให้ดีก่อนความรู้สึกจะหายไปแล้วชีวิตจะเคว้งเฉยเลยเสร็จแล้วนั่งงงว่าเป็นอะไรโอ้
สัมผัสยังไงวะเนี่ย
สัมผัสเออสัมผัสเดี๋ยวดูสัมผัสกันนะ
คือมันไม่ลงท้ายบาร์แค่นั้นแต่มันก็มีสัมผัสข้างในแก้ไขหายไปอะไรเงี้ยเฉยเมยเฉยเลย
ใช่ นี่นี่นี่ แล้วก็ เขาบอกว่าจะกลับไปแก้ไขหรือเลือกที่เฉยเมยในความคิดบูมคือคนเรามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ต้องแก้ไขในจุดจุดนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกถูกปะจะจริงหรือปลอมความจริงหรือละครอยากย้อนหรือจะนอนจ่ายสดหรือจ่ายผ่อน
อืม
iPhone หรือ Android ก็เลือกเองได้ไม่ใช่หรอนี่ที่เขาบอกคือว่าเราจะเสียใจหรือเราจะไฮขนาดไหนหรือเราจะเป็นอะไรขนาดไหนสุดท้ายคือเราเลือกเองอยู่ที่ตัวเราเลือกเอง
คือพอเราเสียใจแล้วเราจะไปกินเหล้าหรือเราจะ
อืม
ทุกอย่างมีทางเลือกให้เราเสมออะไรอย่างนี้ป่ะ
เสียใจจะอยู่ที่นี่หรือจะไปกินเหล้าจะไปจะนอนหรือจะเอาไว้ข้างนอก
จะอยู่กับอดีตหรือจะไปอนาคตต่อ
นี่ความทรงจำแย่ๆมันลืมไม่ได้หรอกถูกกำแพงที่ขวางอยู่มันจะพิสูจน์ว่าฉันมันคนเก่งหรือฉันมันกระจอกคนเรามันล้มตลอดไปไม่ได้หรอกบูมชอบคำนี้มากๆ
อ่า จริงๆคือสำหรับใครที่แบบว่ากำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่อะไม่ว่าจะเรื่องอกหักเรื่องชีวิตเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับคือณเวลาที่เราแบบเผชิญกับมันอยู่อะเราอยู่ใกล้กับมันมากเรารู้สึกว่ามันยากลำบากมากแต่เวลาที่เราแบบผ่านมันไปได้แล้วอะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องนึงอะยิ่งโดยเฉพาะเรื่องความรักเลยนะคือตอนที่อกหักอะไรเงี้ยแม่งร้องไห้ฟูมฟายเจ็บปวดสัสๆแม่งทนไม่ได้เหมือนจะตายอะแต่พอมันผ่านเวลาไปอะมันเป็นเรื่องแบบที่เล็กมากๆเล็กมากๆจนแบบไร้สาระไปเลยอะ
อืม คือคนเรามันไม่สามารถที่จะล้มต่อไปได้หรอกยังไงคนเรามันต้องมีวันหนึ่งที่เรามีความสุขคือเคยไหมว่าแบบเครียดมาตลอด สามสี่ วันอะอยู่ดีมันตึ้งหาวิธีแก้ไขมาได้อะเออมันเป็นนะมันต้องแบบนี้นี่หว่ คือเหมือนมันโอ้โหกูจับเจ้ามาตั้งหลายกี่วันอะอยู่ดีมาตึ้งเฮ้ยวันนี้กูมีความสุขเว้ยกูแก้ไขได้
เหมือน มันเหมือนกับว่าเวลาเราอยู่กับปัญหาเราอยู่ในมันอะเราก็จะมองไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่ปัญหาเว้ยแต่พอเธอไปทำอย่างอื่นผ่านไปสามสี่วันปุ๊บเหมือนเราได้ถอยออกมาแล้วมองเห็นมันชัดเจนขึ้นเราก็เลยเอ้ยเฮียมันง่ายๆแค่นี้เองนี่หว่าอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ ใช่ค่ะอย่างที่ในเพลงนี้นะคะก็มีหลายอย่างเขาสอนหลายอย่างเหมือนกันนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นแบบนี้ขนาดไหนคุณจะฝันอะไรขนาดไหนคุณจะอยากย้อนไปขนาดไหนแต่ว่าสุดท้ายคือคุณเป็นคนเลือกเอง
ฟังเพลงนี้แล้วเรารู้สึกว่าก็ถ้ามันเครียดนักอะก็ไฮไปก่อนเลยไฮไปก่อนเลยแบบทำอะไรบ้าๆบอไม่ต้องแบบคิดเยอะไอ้เงี้ยก็หลุดไปหลุดนู่นหลุดนี่แล้วก็ถึงเวลาก็กลับเข้ามาเหมือนเหมือนหลุดไปกับสันติก่อนแล้วก็กลับมาสู่โลกความจริงกับฮอคแฮกเกอร์
ใจ อืม อืม
Yes.
โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ไปฟังกันเยอะๆนะคะเพลงดีๆแบบนี้คุณภาพทั้งคู่เลยนะคะสันติก็ดีพี่ฮอกก็เลิศเลยนะคะ
เราก็มีแบบ attitude มีแนวคิดอะไรใน่ในรามที่ดีครับ
ใช ใช่โอเคค่ะอย่าลืมไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะแล้วก็สู้ๆนะคะ
สู้ครับเยาวชนปลดแอก
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับบาย